ชีวประวัติ พระครูสุพัฒธรรมโสพล หรือ หลวงพ่อทรงฉันทโสภี มีนามเดิมว่าทรงวารีรักษ์ เกิดเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม พ.ศ. 2466 ตรงกับวันอังคารแรม 14 ค่ำเดือน 8 ปีกุล ณ บ้านม่วงเตี้ย ตำบลม่วงเตี้ย อำเภอวิเศษชัยชาญ ในสมัยนั้นเรียกว่าแขวงเมืองวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง โยมบิดาชื่อนายจันวารีรักษ์ โยมมารดาชื่อนางกองวารีรักษ์ ครอบครัวประกอบอาชีพค้าขายการศึกษาเบื้องต้นและการอุปสมบทในวัยเยาว์ท่านมีลักษณะขาวสูงหูยาว พูดจาไพเราะ มีแววตาแห่งความเมตตาสูงอยู่เสมอ แม้ว่าท่านจะเป็นคนแข็งแรงแต่ไม่เคยทำร้ายรังแกเพื่อนคนใด แม้สัตว์เป็นก็ไม่ฆ่าแกงเป็นอาหาร ท่านเป็นเด็กฉลาดใฝ่รู้ เล่าเรียนสิ่งใดแล้วมีความสามารถมากกว่าเด็กโดยทั่วไป อีกทั้งช่วยเหลือครอบครัวทำมาหากินมาตลอด และมีจิตใจฝักใฝ่ในทางศาสนา จึงเป็นที่รักโปรดปรานของโยมบิดาโยมมารดา และญาติพี่น้องเป็นอย่างมาก ท่านได้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนที่โรงเรียนวัดยางมณีชวนประชาสรรค์ ตำบลม่วงเตี้ย อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง จนจบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ป 0.6 ซึ่งในสมัยนั้นคนส่วนใหญ่จะจบแค่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ป 0.4 จึงเป็นการเรียนจบที่สูงสามารถเป็นครูสอนตามโรงเรียนได้ ต่อมาท่านได้เข้ารับราชการเพียงระยะเวลาสั้นๆโดยยังคงช่วยเหลือครอบครัวหาเลี้ยงชีพประกอบกิจการค้าขาย เมื่ออายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ท่านได้เข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุในทางพระพุทธศาสนา เมื่อวันที่ 30 เมษายน พ.ศ. 2486 ณ พัทธสีมาวัดยางมณี ตำบลม่วงเตี้ย อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง โดยมีพระครูสุกิจวิชาญ หลวงพ่อชวนพรหมโชโต วัดยางมณีเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอธิการสุวรรณวัดไร่เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอธิการชั่ววัดตูมเป็นพระอนุสาวนาจารย์ได้รับนามฉายาว่า ฉันทโสภี การศึกษาพระปริยัติธรรมและศัพท์วิชาอาคม ภายหลังอุปสมบท ท่านได้อยู่ปรนนิบัติรับใช้หลวงพ่อชวนระยะหนึ่ง จากนั้นได้ย้ายไปอยู่จำพรรษาที่วัดไร่ และวัดศาลาดินเพื่อศึกษาพระปริยัติธรรมและพระธรรมวินัย สามารถสวดพระปาติโมกข์ได้อย่างคล่องแคล่ว ขณะเดียวกันท่านได้ศึกษาศัพท์วิชาอาคมจากหลวงพ่อชวน พรหมโชโตวัดยางมณี หลวงพ่อมุ้ยพุทธรักขิโตวัดดอนไร่ หลวงพ่อพักจันทสุวรรณโนวัดโบสถ์ หลวงพ่อคำปัญญาสาโรวัดโพปล้ำและศึกษาโหราศาสตร์กับหลวงพ่อเข็ม วัดข่อยพระเถราจารย์ชื่อดังแห่งยุคซึ่งได้เมตตาถ่ายทอดศัพท์วิชาให้อย่างครบถ้วน นอกจากนี้แล้ว ท่านยังได้เรียนวิทยาคมจากตำราโบราณที่รับสืบทอดจากบรรพบุรุษ จนเชี่ยวชาญสามารถเขียนอ่านอักษรขอมได้ หลวงพ่อทรงเคร่งครัดปฏิบัติและชอบการปลีกวิเวกหมั่นฝึกฝนปฏิบัติวิชาอาคมต่างๆ ตามที่ได้ร่ำเรียนและได้รับการถ่ายทอดมา จนมีความชำนาญในวิปัสสนากรรมฐาน มีพลังสมาธิญาณอย่างน่าอัศจรรย์ มีเรื่องเล่าขานกันว่าเมื่อปีพ.ศ. 2513 หลวงพ่อทรงท่านได้จัดงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตพระอุโบสถ แล้วจัดสร้างเหรียญเสมาเป็นรูปท่านครึ่งองค์ เพื่อมอบให้สาธุชนเป็นที่ระลึก โดยนิมนต์พระธรรมมุนี หลวงพ่อแพเขมังกโร วัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี หลวงพ่อมุ้ยพุทธรักขิโตวัดดอนไร่จังหวัดสุพรรณบุรีและพระเถราจารย์ผู้ทรงวิทยาคมรูปอื่นๆมาร่วมนั่งปลุกเสกหลังจากพระเกจิผู้ทรงวิทยาคมคลายพลังสมาธิญาณและผ่อนคลายอิริยาบถ หลวงพ่อทรงยังคงนั่งนิ่งส่งพลังสมาธิญาณกระทั่งเหรียญเสมาที่อยู่ในบาทบินลอยวนไปมาส่งเสียงกระทบฝาบาทอย่างน่าอัศจรรย์จนหลวงพ่อมุ้ยพุทธรักขิโตวัดดอนไร่เปรยว่าพอแล้วท่านทรงจะปลุกเสกไปถึงไหน เดี๋ยวเหรียญก็ได้แตกป่นกันหมดพอดี หลวงพ่อทรงจึงผ่อนคลายพลังสมาธิญาณต่อมาคณะศิษยานุศิษย์ได้ตั้งสมญานามเหรียญเสมารุ่นนี้ว่ารุ่นเหรียญบินตราบจนปัจจุบัน หลวงพ่อทรงได้รับการยอมรับและศรัทธาของศิษย์ทุกระดับชั้น เชื่อถือกันว่าท่านมีคาถาอาคมทรงพุทธคุณครอบจักรวาล โดยเฉพาะด้านเมตตามหานิยมความเจริญรุ่งเรืองและด้านมหาอำนาจปกป้องผองภัยสารพัด สิ่งมหัศจรรย์ที่บังเกิดทั้งปวง ศิษยานุศิษย์ต่างประจักษ์สามารถให้คำตอบได้เป็นอย่างดี ลำดับงานปกครองคณะสงฆ์พ.ศ. 2513 ได้รับมอบหมายจากคณะสงฆ์ให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดศาลาดิน วัดมอน ตำบลม่วงเตี้ย อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองพ.ศ.
2525 ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชัยชาญและเป็นพระอุปัชฌาย์พ.ศ. 2547 ดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชัยชาญลำดับสมณศักดิ์พ.ศ. 2535 ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นโทในราชทินนามที่พระครูสุพัฒธรรมโสพลผลงานด้านการพัฒนาหลวงพ่อทรงได้ก่อสร้างอุโบสถศาลาการประเรียนหอสวดมนต์กุฏิเมรุห้องน้ำห้องสุขา บูรณปฏิสังขรณ์สภาพของวัดที่เก่าแก่แต่เดิมให้เกิดความมั่นคงถาวรทั้งหมดล้วนเกิดจากบารมีของหลวงพ่อทรงอย่างแท้จริง ด้วยเป็นพระเกจิอาจารย์อาวุโสของจังหวัดอ่างทอง ท่านจึงมักได้รับกิจนิมนต์จากวัดวาอารามทั่วประเทศให้ไปร่วมในพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลต่างๆซึ่งท่านมิเคยขัดข้องหากไม่ติดธุระด้านศาสนาหรือกิจธุระส่วนตัวเสียก่อนเทพเจ้าแห่งลุ่มแม่น้ำน้อย วัตถุมงคลที่จัดสร้างขึ้นล้วนแต่ได้รับความนิยมจากประชาชนทั่วไปเป็นอย่างมาก เนื่องจากมีพุทธคุณครอบจักรวาลโดดเด่นในหลากหลายด้านที่เสาะหากันอยู่ขณะนี้ได้แก่เหรียญใบเสมารุ่นเหรียญบินปี 2513 เหรียญบาทน้ำมนต์พระกริ่งบาเกง สมเด็จยันพระเจ้าห้าพระองค์เป็นต้นวัตถุมงคลของหลวงพ่อทรงทุกรุ่นล้วนมีพุทธคุณด้านเมตตามหานิยมแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีบังเกิดแก่บรรดาสาธุชน จนท่านได้รับสมญานามจากคณะศิษยานุศิษย์ที่เลื่อมใสสรัทธาว่าเป็นเทพเจ้าแห่งลุ่มแม่น้ำน้อย ท่านย้ำอยู่เสมอว่าวัตถุมงคลทั้งหลายล้วนเข้มแข็งด้วยอำนาจแห่งพุทธคุณธรรมคุณและสังฆคุณ ท่านจะกล่าวสอนอยู่เสมอว่าการทำจิตใจให้สงบรู้จักปล่อยวางในสิ่งต่างๆอย่าไปยึดติดกับสิ่งต่างๆมากเกินไป หมั่นสวดมนต์ไหว้พระธรรมสมาธิระลึกถึงปฏิบัติในพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะคำสั่งสอนของท่านเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดหาคำสอนใดมาเปรียบเทียบมิได้เลยทีเดียว และการที่เราเกิดมาพบพระพุทธศาสนาเป็นอะไรที่ประเสริฐที่สุดแล้วในชาตินี้หลวงพ่อทรงพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งวัดศาลาดินวัดมอนได้รับการยกย่องว่าเป็นเกจิอาจารย์ระดับแนวหน้า เป็นที่เลื่องลือไปทั่วภาคกลางแต่การเข้ากราบไหว้ขอพรจากท่านมิใช่เรื่องยากเย็นทุกคนมีโอกาสเสมอเหมือนกันหมดไม่มีผู้ใดกีดกันเพราะท่านเมตตาต่อทุกคนไม่เคยเลือกที่รักมักที่ชัง ท่านมักจะนำวิชาความรู้ด้านวิทยาคมเป็นกุศโลบายในการอบรมสั่งสอนศีลธรรมแก่ประชาชนทั่วไป ให้ยึดหลักธรรมคำสั่งสอนตามแนวทางพระพุทธศาสนาเป็นวิถีสำคัญในการประพฤติปฏิบัติตนช่วงทศวรรษที่ผ่านมา ถ้ามีพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลที่ไหนจะต้องเห็นหลวงพ่อทรงวัดศาลาดินนั่งปรกปลุกเสกกับพระเกจิอาจารย์ร่วมสมัยความเป็นเอกอุด้านสายเวทวิทยาคมไม่แตกต่างกัน ปัจฉิมอาพาธและการมรณภาพด้วยสังขารคืออนิจจังเป็นสิ่งไม่เที่ยงแท้เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ครั้นเมื่อวันพฤหัสบดีที่วันที่ 5 เมษายน พ.ศ. 2550 เวลาประมาณ 21 นาฬิกา หลวงพ่อทรงมีอาการอ่อนเพลียเหนื่อยหอบหายใจขัดเนื่องจากมีกิจนิมนต์มากเมื่อลูกศิษย์เห็นว่าอาการไม่ดีจึงรีบนำส่งโรงพยาบาลวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง คณะแพทย์ได้ทำการรักษาสุดความสามารถแต่ไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้ในที่สุดเมื่อเวลา 22:50 น.ของวันพฤหัสบดีที่วันที่ 5 เมษายน พ.ศ. 2550 ท่านได้ละสังขารจากไปอย่างสงบด้วยอาการหัวใจล้มเหลวณโรงพยาบาลวิเศษชัยชาญหลังจากเข้ารับการรักษาอาการท่อปัสสาวะอักเสบมาก่อนหน้านี้สิริอายุรวมได้ 83 ปี 8 เดือนพรรษา 64 ท่ามกลางความเศร้าสลดอาลัยเป็นยิ่งนักของบรรดาคณะสงฆ์คณะศิษยานุศิษย์และสาธุชนทั่วไป หลวงพ่อทรงท่านเป็นพระสุปฏิปันโนผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างแท้จริง แต่ด้วยสังขารเป็นสิ่งไม่เที่ยงแท้ท่านได้ละสังขารตามกฎไตรลักษณ์เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปถือว่าวงการสงฆ์ต้องสูญเสียพระเถระรูปสำคัญ ผู้บำเพ็ญคุณูปการต่อชาวเมืองอ่างทองด้วยความอุตสาหวิริยะมาอย่างยาวนานเหลือทิ้งไว้แต่ผลงานอันทรงคุณค่าที่อุทิศให้แด่พระพุทธศาสนาเป็นอนุสรณ์แห่งความทรงจำไว้เบื้องหลัง ทั้งนี้ทางคณะสงฆ์และคณะศิษยานุศิษย์ได้จัดงานบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมและตั้งศพเพื่อให้คณะสงฆ์คณะศรัทธาญาติโยมและสาธุชนทั่วไปได้กราบไหว้เป็นเวลา7 วันณวัดศาลาดินวัดมอน จนกว่าจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพสืบต่อไป กำหนดการพระราชทานเพลิงศพกำหนดการพระราชทานเพลิงศพของพระครูสุพัฒธรรมโสพลหลวงพ่อทรงฉันทโสภีอดีตเจ้าคณะตำบลม่วงเตี้ยและอดีตเจ้าอาวาสวัดศาลาดินวัดมอน จังหวัดอ่างทองตรงกับวันที่ 19 เมษายน พ.ศ.
2552 คัดลอกเนื้อหามาจากหนังสือพิมพ์ข่าวสดออนไลน์หน้าหนึ่งคอลัมน์มงคลข่าวสดวันที่ 22 เมษายน พ.ศ. 2550 ปีที่ 17 ฉบับที่ 5988 บทความนี้เป็นบทความที่คัดลอกมาที่มา hammachuck.net เผยแพร่เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2552 ผู้เขียน สาวิกาน้อย